ผมเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ คลัตช์มันแข็งนะครับกำไม่ลงนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ จะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูในคลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็มาต่อกับเจ้า Yamaha yl ทู นะครับ ในสองคลิปที่ผ่านมานั้นนะครับ ผมก็ได้ทำเครื่องยนต์ให้ติดแล้วนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกียร์มันแข็งเข้าเกียร์ไม่ได้นั้น เราก็เปิดฝาครอบคลัตช์ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเกิดจากชุดกลไกหรือชุดกระปุกเกียร์หรือยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราก็ต้องทำกันต่อไปเพื่อหาสาเหตุให้เจอนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือปัญหานะครับคลัตช์นะครับที่เรากำแล้วนะครับ มันแข็งแล้วมันกดไม่ลงแล้ว แล้วถ้าจุดนี้เราไม่แก้ไขนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาหลังจากที่เราทำชุดเกียร์ให้เข้าคล่องแล้วคลัตช์มันใช้ไม่ได้มันแข็งก็จะทำให้เราเข้าเกียร์ลำบากอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ดูจากสภาพแล้วช่ำชองนะครับ ผ่านการซ่อมมาหลายช่างแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่นะครับ แล้วหวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือเพื่อนช่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปทุกอย่างที่ผมลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ลองทำดูหรือไม่ได้เห็นกับตัวเอง หรือไม่ได้ลองทำจนสำเร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องลองดูนะครับ ของบางอย่างนะครับ อาการมันอาจจะไม่เหมือนกัน หรืออาการเหมือนกันสาเหตุอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ได้ลองทำดูนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่า ผมเปิดฝาครอบคลัตช์มาแล้วจะเจออะไรนะครับกับ yl ทู คันนี้นะครับ ว่าคลัตช์มันมีปัญหานะครับ นี่ครับ ผมก็เปิดฝาครอบคลัตช์ออกมาแล้วนะครับ เจอชุดคลัตช์นะครับ แล้วชุดกระปุกเกียร์นะครับ เราก็ดูกันแล้วนะครับ ว่ากระปุกเกียร์มันไม่หมุนนะครับ เวลาเราตบเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดชุดคลัตช์ออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูชุดคลัตช์ก่อนแล้วค่อยไปดูเกียร์นะครับ นี่นะครับ มันจะดึงอย่างนี้นะครับ เวลาเรากำคลัตช์แล้ว ตัวเดือยตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นเดือยเฉียงเนี่ยนะครับ มันจะ วิ่งมาดันนะครับ มาดันตรงเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะมันจะเวลาเราดึงสายมันจะวิ่งเข้ามานะครับ เพื่อที่มากดแผ่นกดคลัตช์ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มากดแผ่นกดคลัตช์ตัวนี้ ใต้แผ่นกดคลัตช์ตัวนี้ก็จะมีสปริงคลัตช์อยู่นะครับ สปริงคลัตช์ก็จะ ทำหน้าที่ กดผ้าคลัตช์ให้มันแน่นนะครับถ้าสปริงมันแข็งหรือมันอ่อนก็มีผลเกี่ยวกับคลัตช์หรือเกี่ยวกับน้ำหนักการกำคลัตช์นะครับนี่นะครับกลไกการดันคลัตช์แบบนี้มันก็จะมีหลักการเดียวกันนะครับต่างกันที่กลไกขาที่ฝาครอบคลัตช์นะครับแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตจะออกแบบมายังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ถอดน็อตนะครับที่ แผ่นกดคลัตช์ออกนะครับเพื่อที่จะดูสปริงมันนะครับว่าสปริงในนี้มันแข็งขนาดไหนนะครับ ถึงทำให้คลัตช์หนักแล้วเรากำคลัตช์ไม่ลงนะครับหรือว่าเวลาเราประกอบแล้วสปริงมันนั่งบ่าชนกันพอดีก็ทำให้เรากำคลัตช์ไม่ลงได้เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็เรามาถอดดูกันเลยนะครับแล้วเราก็จะได้มาดูผ้าคลัตช์แล้วก็ดูจุดด้วยจุดอื่นๆด้วยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมก็ คลาย ตัวนี้เป็นน็อตแฉกนะครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแบบนี้เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับถ้าสภาพนี้ทำให้การขันสปริงมันไม่เท่ากันแล้วก็ถอดเข้าถอดออกก็จะลำบากด้วยนะครับ โอเคก็ แกะน็อตยึดสปริงคลัตช์ออกมาหมดแล้วนะครับ เป็นแผ่นกดคลัตช์ตัวนี้จะใช้เป็นเหล็กนะครับ สปริงคลัตช์นะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองบีบดูนะครับก็ไม่แข็งนะครับตัวนี้ไม่แข็งนะครับมองดูแล้ว คงไม่น่านั่งบ่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นสปริงแต่งก็พอว่านะครับแต่ผมก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่นะครับผมเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับที่ทำให้เวลาเราประกอบสปริงกับแผ่นกดสปริงนั้นมันทำให้คลัตช์มันแข็งแล้วคลัตช์มันไม่จากมันเคลื่อนที่ไม่ได้เพราะอะไรนะครับเราเริ่มเห็นแล้วนะครับแต่ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยให้ดูภายหลังนะครับเดี๋ยวแกะชุดคลัตช์ออกมาก่อนนะครับแกะดูผ้าคลัตช์ดูอะไรก่อนแล้วเราค่อยมาบอกสาเหตุกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับปัญหานะครับที่ผมเจอนะครับมันอยู่ที่ชุดตรงนี้นะครับมันจะมีน็อตยึดตรงนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวเราไปดูชามก่อนนะครับนี่นะครับชามเห็นไหมครับย้ำหมุดเพิ่มมาอีกนะครับที่จริงมันจะมีสามตัวนี่ย้ำเพิ่มมาอีกเป็นเสาละสองต้นนะครับสภาพเครื่องคันนี้นี่โชคโชนน่าดูเลยนะครับโอ้โหสภาพนี่สุดยอดนะครับผ่านมาหลายช่างแล้วนะครับคันนี้ ถ้าให้ดีนะครับหาเครื่องใหม่ก็ถือว่าจะดีนะครับแต่ก็แล้วแต่เจ้าของนะครับผมก็ทำตามหน้าที่นะครับนี่นะครับมาดูกันนะครับว่าทำไมคลัตช์มันถึงแข็งนะครับตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอา นี่นะครับเอาน็อตนะครับที่มันยึดนะครับมันจะมีแหวนรองสองตัวเห็นไหมครับถ้า เอฟ ซี ดูก็จะเห็นว่าผมถอดแหวนรองออกมาสองตัวแล้วก็มีน็อตเห็นไหมครับ หัวน็อตนะฮะสุดอยู่ประมาณไหนนะครับเห็นเสาที่ใส่สปริงไหมครับนี่นะครับเห็นไหมครับมันเสมอกันเลยนะครับเห็นไหมครับพอมันเสมอกันเลยปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับเวลาเราใส่สปริงไปปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะต้องมีแผ่นตัวนี้ มากดนะครับเวลาเราขันน็อตแผ่นตัวนี้มันจะ ไปเสมอเสาที่เราใส่สปริงนะครับพอเสมอเสาที่เราใส่สปริงแล้วน็อตที่เราขันยึดผ้าคลัตช์ตรงจุดนี้มันเสมอกัน พอมันเสมอกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเสมอกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็คือเวลาเรา กำคลัตช์แล้วนะครับคลัตช์มัน ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้นะครับไม่เคลื่อนตัวแยกออกไปอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเราไปกด แล้วไปชนน็อตที่ยึดนะครับ เวลาเรากำคลัตช์แล้วไปชนที่น็อตที่ยึดมันก็เลยทำให้คลัตช์ไม่จากนะครับก็ เป็นสาเหตุนี้นะครับสำหรับเครื่องรถคันนี้นะครับเพราะว่า ผ่านมือมาหลายช่างแล้วช่างแต่ละคนเราก็ไม่รู้เรื่องความละเอียดในการทำของช่างเขานะครับตรงจุดนี้ต้องละเอียดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ละเอียดเราก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหารถเก่าๆได้นะครับเพราะรถเก่าๆนี้ช่างบางคนก็ทำมาไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็อธิบายยากนะครับเพราะว่ามีหลายสาเหตุเฉพาะรุ่น yl ทู นี่เจอมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วบางคันก็ ทำมาแล้วคลัตช์ไม่จับนะครับก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลัตช์มันแข็งเดี๋ยวเราก็ทำการแก้ไขนะครับ ดูนะครับว่าทำไมมันถึงต้องใส่น็อตรองมาสองตัวนะครับ เพราะตรงจุดนี้ผมยังไม่ได้หาวิธีแก้ไขนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เจอวิธีแก้ไขแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วชุดเกียร์นั้นมันเป็นอะไรทำไมถึงเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ